สวัสดีครับน้องชาย โอ้ทำหน้าที่ได้เยี่ยมมากเลยชกกันสนุกมากวันนี้
ครับผม
แต่ว่าไม่สมหวังกับผลการแข่งขัน
ครับ
รู้สึกไงบ้างครับวันนี้ไม่ได้รับชัยชนะลงมา
ผิดหวังนิดหน่อยครับ
โดยรวมรูปเกมเรามองว่าเรามีโอกาสชนะไหม
ก็เดินตลอดครับเดินตามตลอดเลยครับ
อืมอืมเมื่อกี้เห็น
แต่แพ้ลูกหนักอะไรเขาเวลาเขาตู้ไปเฉย
อืมลูกหนักนะเนาะเมื่อกี้เห็นเห็นบ่นแว่วๆว่าโอ้โหตัวใหญ่ปึกเลย
เอา ลูกประทับใจไปหมื่นหนึ่งลูก
โอ้โหพี่อึ่งอุบลครับอาชีพหนึ่งหมื่นบาท
โอ้ขึ้นคอสองชุดเม็ดสุดท้ายมันต้องชนะนะมวยนะ
นี่ครับอาชีพ
ขึ้นคอสองชุดสุดท้ายต้องชนะ
อืมถึงแพ้แต่ก็ได้ใจครับอาชีพสี่
ตั้งใจซ้อมอาชีพสี่หมื่นแพ้ให้หมื่นหนึ่ง
อ
ตั้งใจืซ้อมไฟหน้าเอาใหม่
มอาชีพสี่หมื่นแต่ว่าวันนี้
ประกบแก้มือใหม่ก็ได้ถ่ายรูปให้เขาหน่อย
ไม่สำเร็จ วันนี้ไม่สำเร็จแต่ว่าได้อาชีพหนึ่งหมื่นบาท โอ้โห เป็นไงบ้าง
อันนี้ลูกให้ให้ถ่ายรูปให้เจ้าของ
อ่าอ่าถ่ายรูปหน่อยครับผม
ถ่ายรูปยกห้านี่ขึ้นได้สองชุดนี่มันจะนานแล้วมันไปเตะหลุดสองทีแล้วเข้าเข้าเลยมวยเนี่ย
อ่ะ น่าจะอารมณ์ดีขึ้นมานิดนึงแหละนะ มีอาชีพเพิ่มขึ้นมาเนี่ยนะพอมวยได้กลับมาชกมันก็มีโอกาสหลาย ๆ อย่างนะ ได้ค่าตัวมีอาชงอาชีพเอาละวันนี้ผลการแข่งขันไม่สมหวังเรามองว่าโอเคไหมฟอร์มการชกเราวันนี้
ครับ ก็โอเคอยู่ครับ ก็หยุดไปนานก็ไม่หมดเท่าไหร่ครับ ก็ถือว่าดีครับ
อืมอืม เมื่อกี้ที่ว่าเขาหนาปึกเลยคืออะไรใหญ่เลยใช่ไหม
ใหญ่ครับ
ประกบในเป็นไงบ้าง
กอดกอดยากครับกอดยาก
ต่อยาก อืมอืม
ครับผม
ผลงานของคู่ชกเราเป็นไงบ้างวันนี้
ก็แข็งแกร่งมากครับ
อืม
<laughs> ต่อยดีมากครับ
ครับผมอ่ะมีอะไรจะพูดกับแฟนมวยวันนี้ที่เชียร์เราหน่อยครับ
ครับผม ครับ ไฟต์นี้ก็ขอโทษมาก ๆ ครับ ผมทำเต็มที่นะครับ ผม
ครับผม
ก็ทำเต็มได้เต็มที่นะครับขอโทษมาก ๆ ครับ
ครับผมเป็นกำลังใจให้ครับน้องสู้ๆครับผมอ่ะ
ครับ
มวยแพ้ทุกยกมาบกมานู่นนี่นั่นหามวย
สวัสดีครับ ครับ
สวัสดีครับเพชรศรีนินเป็นไงบ้างครับวันนี้
ก็ก็ตั้งใจมาครับไฟต์นี้ครับ ต้องขอบคุณพี่อำนาจและผู้กองจรูนแล้วก็กำนันหนองมาครับ และขอขอบคุณสสชายดานครับ ที่สนับสนุนผมครับ
พูดพูดถึงเกมบนเวทีหน่อยวันนี้
ครับ
สถานการณ์นี่พลิกไปพลิกมาตลอดเลย
ครับผม
เราช่วงจังหวะไหนที่เรามั่นใจไหมว่า
ผมว่าเขาผมว่าเขาก็แพ้ผมทุกยกนะครับเขาเดินมาจริงครับพี่แต่เขาทำไม่ได้ครับ
อืม อืม
แล้วผมเดินแต่ผมถอยผมถอยจริงแต่ว่าผมทำได้นะครับ
คือความคิดเราคือ
อาวุธเข้าผมกว่าเขา
คือเรามองว่าเราทำได้ดีกว่าออกอาวุธได้ดีกว่า
ครับผม ครับ
กับผลการแข่งขันวันนี้รู้สึกไงบ้าง พอใจไหมครับวันนี้
ก็รู้สึกดีใจนะครับ แล้วผมก็จะตั้งใจแล้วก็พัฒนาตัวเองครับ ขึ้นเรื่อยๆครับ
อยากไปตรงไหน
ผมผมอยากต่อย
อยาก
ONE Championship ครับ
อืม
ต้องตั้งใจกว่านี้อีก
ครับ
โอเคครับผม ยินดีด้วยครับ ยินดีด้วยครับผม อ่ะเพชรศรีนิล
สวัสดีครับ
ช.ไทยเศรษฐ์ครับวันนี้
อยากไปตรงไหนก็ไปถึง
เป็นไงอ่ะถามถามถามพี่เพชรหน่อยดีกว่า
เสียงแหบนิดนึงนะครับ
เป็นไงบ้างพี่เพชร
ครับวันนี้ก็ต้องชมน้องนะครับ เพราะน้องมีระเบียบวินัยในการฟิตซ้อมนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งอ่าอย่างที่ติ๊กไปเห็นใช่ไหมครับ น้องมีระเบียบเรื่องการฟิตซ้อม
ออกข้างไหนมาซ้าย
แล้ววันนี้เราวางแผนมาอย่างนี้โดยตรงนะครับ เพราะมวยอ่ะเราได้เราเราได้ใหญ่ใช่ไหมครับอาวุธเราออกไปเห็นแน่นอน ทีต่อทีเสร็จเราใช่ไหมครับ แล้วมวยผมมองชนะแทบทุกยกเลยนะ
ยกห้ายิงแพ้เลยยก
แต่ยกห้ามาเขาไม่เข้า เราก็ชนะเลยใช่ไหมยิ่งมาตีสุดท้ายจบเลยใช่ไหม
ต่อย
มวยวันเนี้ยคือ ผมมองว่ายกหนึ่งยกสองยกสามเนี่ยไม่มีอะไรหรอกแต่ยกสี่เราได้แล้วยกห้าเราก็ได้ใช่ไหมครับ ตีราคา แต่ราคายังอยู่ยังไม่ให้เข้าอยู่เลยนะครับ แต่วันเนี้ยผมต้องชมน้องนะครับ แล้วต้องขอบคุณท่านสสชดาชอยเศษที่ให้โอกาสน้อง แล้วก็อ่าอ่ารองเสมอเราแช่มและผู้กองจรูนนะครับนะครับ แล้วก็ขอบคุณหัวหน้าค่ายเก่าเขาด้วยนะครับ ที่ให้โอกาสนะครับอ่าอ่า
เชฟบุญธรรม เชฟบุญธรรม
ใช่ขอต้องขอบคุณเชฟบุญธรรมด้วยนะครับ ที่ให้โอกาสผมนะครับ ที่เอาน้องมาอยู่ด้วย ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนครับขอบคุณครับ
ครับยินดีด้วยครับผมยินดีด้วย
ครับแล้วต้องขอบคุณที่ขาดไม่ได้เลย ขอบคุณเสี่ยโบ๊ทนะครับ ที่ เอาเราเป็นครอบครัวหนึ่งหนึ่งครอบครัวที่เข้ามาอยู่ เพชรยินดี ขอบคุณน้องมากๆนะครับ ขอบคุณครับ
ครับผมครับยินดีด้วยครับผมยินดีกับทุกท่านเลยครับยินดีครับมาลองเสมอเราแชมป์นิดนึงเป็นไงบ้างครับวันนี้ฟอร์มของเพชรศรีนิน
ตามตามแผนที่วางไว้นะฮะเขามีเขามีมวยเข่ามีอะไรเราก็ทำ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 มวยเหมือน
อืม
ผมก็ล่อเป้าด้วยนะฮะสลับกับอำนาจครับทำโอ้
ครับครับ
นะครับผมขอนิดนึงนะครับผมขอขอบคุณสจเปียด้วยนะครับที่ที่ให้ไปปั้มกับกุหลาบดำนะครับ
โหสุดยอดครับ ครับ ครับ ให้ ครับ
ขอบคุณท่านมากๆนะครับให้พี่ให้น้องนะครับ
ก็นี้ ครับ
ขอบคุณท่านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ก็ก็มันได้อานิสงส์สองสองอย่างครับเพื่อกุหลาบดำมาช่วยปั้มด้วยเลยรวมๆด้วย แล้วก็มันมีสร้างความกระดูกให้เขาด้วยนะฮะเพราะเขาเป็นเงินแสนนะฮะ
ครับ
ก็ดีใจมากครับที่ทำมวยแล้วประสบความสำเร็จนะครับวันนี้ครับก็ขอขอขอบคุณท่านสสธาดาชัยเศรษฐ์ด้วยนะครับที่ท่านก็ดูอยู่
อืม
ก็ขอฝากอ่าทีมนักมวยของผมเราเนี่ยนะฮะอยู่กับท่านตลอดไปนะครับ
ครับผมยินดีด้วยครับท่านรองครับผมครับขอบคุณครับผมครับผม
ครับ ครับครับขอบคุณมากครับไว้ได้เจอกันครับครับสวัสดีครับครับ